สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก ที่ผมจะนำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่สวยแท้ทันยุคสมเด็จโตออกมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ประวัติคร่าวๆ คุณพ่อเคยเล่าว่าคุณปู่บวชเป็นพระอยู่นาน ท่านเข้าไปเทศในวังเสมอ และท่านชอบเก็บสะสมพระสมเด็จวัดระฆังไว้เป็นจำนวนมาก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านยังได้เก็บพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ ลงไว้ในหีบเหล็กโบราณ ซ่อนไว้ในหลุมหลบภัยด้วยนะครับ มาวันนี้ผมมีความตั้งใจที่จะสร้างวัดให้สำเร็จ เพื่อช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา จึงได้นำพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ออกมาเปิดเผย และเปิดโอกาสให้ท่านได้เช่าบูชากันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์แรกนี้มีฉายาว่าองค์มหินธร1 มหินธรแปลว่า แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ ประวัติการสร้างก่อนปีพ.ศ. 2400 นะครับ การสร้างพระสมเด็จในยุคนี้มวลสารหลักที่ใช้ มักจะเป็นผงพุทธคุณ มวลสารต่างๆ ผสมกับข้าวสุก ผงใบลาน ปูนเปลือกหอย ผงเกสรดอกไม้ ดิน และใช้น้ำอ้อยเคี่ยวเป็นตัวประสานเนื้อพระนะครับ พระในยุคนี้ยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาใช้นะครับ ดังนั้นเนื้อพระจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือมีความแห้ง เนื้อแตก สวยงามเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์มากๆนะครับ ผมขอให้ท่าน ชมภาพอย่างช้าๆ สังเกตดูเนื้อพระดีๆนะครับ พระแท้เนื้อต้องมีความเก่ามากๆนะครับ ท่านจะเห็นความเก่าของพระองค์นี้ได้อย่างชัดเจน ในทุกส่วนนะครับ และมีมวลสาร กระจายอยู่ทั่วทั้งองค์พระนะครับ พระองค์นี้เคยลงรักปิดทองมาก่อนนะครับ หากมองภาพด้านข้าง ท่านจะสังเกตเห็นเส้นซุ้ม ที่ใหญ่หนา และม้วนเข้าด้านใน ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนัง อัตถิกายเยกายยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ภาพต่อไปนี้เป็นภาพจากกล้องพันเท่านะครับ ท่านจะเห็นเนื้อพระและมวลสารต่างๆได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มวลสารก็จะมีเม็ดสีเขียว คือเม็ดหยก เม็ดสีแดงคือเม็ดพระกำแพงซุ้มกอ เม็ดสีดำก็คือผงถ่าน เม็ดสีขาวคือผงวิเศษหรือผงพุทธคุณนะครับ ที่ด้านข้างของ องค์พระ ท่านจะเห็นสีขาวนั่นก็คือแคลไซต์ พระองค์นี้มีแคลไซต์ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ ท่านจะเห็นมวลสาร มีอยู่ทั่วทั้งองค์นะครับ แคลไซต์ ที่มีลักษณะเป็นเกล็ดเป็นรอยหยักเหมือนมันสมอง สวยงามมากจริงๆครับ พระสมเด็จวัดระฆังยุคนี้ ปัจจุบันหาชมได้ยากมากนะครับ เป็นสมบัติล้ำค่า ของแผ่นดินเลยนะครับ ที่เราควรจะอนุรักษ์รักษาเก็บไว้นะครับ พระสมเด็จแท้ ย่อมมีพุทธคุณสูงสุด ดังที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในคลิปต่อไปผมจะนำพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่สวยไม่แพ้กัน มาให้ท่านได้ชมอีกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ